มีใครชอบเป็นตะคริวเหมือนเราบ้าง คือแบบเวลาจะหลับลึกๆช่วงตีสองตีสามหรือช่วงจะตื่นนอนอ่ะชอบเป็นตะคริวแล้วก็ปวดหัวไมเกรนบ่อยมาก ไม่ว่าจะตอนเช้าหรือว่าตอนบ่ายคือแบบไม่ได้เครียดอะไรก็คือชอบปวดหัวไมเกรนแล้วอีกอย่างคือเรื่องกระดูกไม่ว่าจะลุกจะนั่งจะทำอะไรคือกระดูกดังดีมากเลย ก็เลยไปหาหมอหมอบอกว่าขาดแมกนีเซียมทุกคนก็เลยได้ไปลองตัวนี้ดูนะคะ เป็นแมกนีเซียมของ MSP นะคะ ตัวนี้เลยคือแบบลองแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นนะคะ ทุกอย่างดีขึ้นก็เลยอยากจะมาบอกต่อเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกอย่างเขารวมมาไว้ให้ในเม็ดเดียวนะคะ จากที่เคยเป็นตะคริวบ่อยๆ ก็บรรเทาลงนะคะ จากที่ปวดหัวไมเกรนก็บรรเทาลงนะคะ ยิ่งใครที่แบบว่าชอบปวดหัวไมเกรนชอบเป็นตะคริวนะคะ ที่ขาดธาตุแมกนีเซียมก็ลองได้นะคะ นี่เลย อันนี้ก็สั่งมาใหม่นะคะ ทานไปได้สักพักแล้ว ก็จะเป็นแบบแคปซูลแข็งนะคะหนึ่งแคปซูลหนึ่งกล่องจะมีให้ทั้งหมด สามสิบ แคปซูลทานได้หนึ่งเดือนเลย นี่นะคะ ทานวันละหนึ่งเม็ดนะคะ พิกัดกดที่ตะกร้าซ้ายมือได้เลยนะคะ